รวมค้นโดย บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด บริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์จำกัดหรือแบม
นักมวย ไอ คิว สูงเชิงมวยดีอย่างยอดเพชรแปงกองปราบนะครับก็เป็นหนึ่งในสี่นักมวยนะครับที่เข้าสู่รอบรองชนะเลิศซึ่งก่อนที่จะต่อยในไฟต์รอบรองชนะเลิศนี้นะครับเขาก็ได้มีโอกาสกลับบ้านที่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับซึ่งนอกจากจะกลับมาเรียนหนังสือแล้วก็ถือโอกาสช่วงนี้พักผ่อนนะครับแล้วก็นำค่าตัวจากการต่อยในแต่ละไฟต์นะครับนำกลับมาให้ผู้เป็นแม่ครับ นายเพชรกลับมาบ่อยไหมครับ
ต่อยเสร็จเขาก็มา
อืมเวลามามาทำอะไรบ้าง
<laughs> ก็มาอย่างนี้แหละทำถึงเวลาเขาก็มาพักผ่อนเต็มที่เขา
อืม
ถึงเวลาเขาก็ไปเตะตะกร้อเตะบอล
อืมอยู่กรุงเทพเป็นเพชร ยอดเพชรแปงกองปราบมาอยู่บ้านนี่เป็น
เพชรธรรมดา
เพชรธรรมดาใช่ไหมครับเป็นเจ้าเพชรธรรมดาเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วเข้ามาแต่ละครั้งนี้ ผมเห็นเงินมาให้ด้วยวันนี้ให้เท่าไหร่
วันนี้ให้หมื่นหนึ่งค่ะ
เหมือนปกติให้
ทุกหมื่นหนึ่งตลอดแล้ว
ตลอดทุกครั้งเลย
แล้วแต่เขาจะได้แบบ อัดฉีดเขาก็ ถ้าได้อัดฉีดเขาก็ให้เยอะกว่านี้ค่ะ
อืมอืมอืมแต่ให้ทุกครั้ง
ทุกครั้ง
เงินส่วนนี้เอาไปทำอะไรบ้างแม่
ก็เก็บไปใช้ในบ้านนี่แหละค่ะ
อืม
ทยอยใช้หนี้เขาบ้างที่นิดนิดนิด
อืมแสดงว่าทุกครั้งนี่ก็คือเพชรเป็นคน คนจ่ายหนี้ให้ตลอดเลย
เพชรด้วยแล้วก็พ่อเขาด้วยค่ะภูมิใจกับเขามากเลยค่ะที่ว่าตั้งแต่เล็กเนาะได้
อืม
ใช้กับเขาตลอดเนี่ย
อืมอืม
ตั้งแต่แปดปีเขาต่อยมวย
อืม
เขาให้แม่ตลอด ไปเรียนไปอะไรเขาก็ไม่เคยขอแม่นะ
เขาเคยคุยไหมครับเงินแชมป์ที่ได้มานี่จะไปทำอะไรบ้าง
ตอนแรกก็ใช้หนี้เขาหมดก่อน
ใช้ให้หมดเลยเนาะ
ค่ะแล้วก็ว่าจะเก็บเขาบวชให้เขาบวช
ในหมู่บ้านของยอดเพชรนะครับก็จะมีค่ายมวยเล็กๆอยู่ในหมู่บ้านนะครับซึ่งที่นี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นในการชกมวยของยอดเพชรนะครับและทุกครั้งที่กลับมาหลังจากการชกในแต่ละนัดนะครับก็จะแวะมาที่ค่ายมวยนี้อยู่เป็นประจำครับก็มาสอนมวยครับในฐานะที่ตอนนี้เพชรก็เป็นต้นแบบหรือว่าเป็นไอดอลของเด็กๆที่นี่ครับ กี่ปีแล้วที่พี่เพชรฝึกที่นี่
ประมาณห้าปี
ห้าปีใช่ไหมครับนี่คือจุดเริ่มต้นของยอดเพชรเลยใช่ป่ะเมื่อก่อนตอนอยู่นี่ใช้ใช้ชื่อว่าอะไร
ครับ เพชรผ้างาม
เพชรพระงามนั่นชื่อแรกของเพชรนะครับอืมนี่เวลากลับกลับมาแต่ละครั้งก็จะแวะมานี่
ครับ
มาทำอะไรบ้าง
เอ่อมาซ้อมมวยทำร่างกายรอขึ้นกรุงเทพต่อมาซ้อมสองสามวันก่อนจะขึ้นกรุงเทพครับ
อ๋อเล็กๆน้อยๆฮะนี่มาเมื่อกี้ได้เล่นกับเด็กๆแล้วรู้สึกไงบ้าง
ครับ ฮะรู้สึกครับคิดถึงตอนเด็กครับ
คิดถึงตอนเด็กเลยอะเด็กๆเราก็เป็นแบบนี้ป่ะ
ครับ
นี่เขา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 อยากเป็นแบบพี่เพชรอะใช่ไหมหลายคนตอนนี้เหมือนเราเป็นเป็นต้นแบบเป็นไอดอลของเขาแล้ว
ครับ
รู้สึกยังไงบ้าง
ครับภูมิใจครับ
ภูมิใจเลยครับ
ครับ
ผมพูดได้ไหมครับว่าเพชรเนี่ยเป็นต้นแบบเป็นไอดอลของเด็กๆที่นี่เลย
ครับต้นแบบเลยครับ
อืม
ซ้อมกันเขาอยู่อันนี้เขายอดเพชรนี่เขายอดเพชรก็ตามภาษาเขาเลย
เอาเลยครับพูดเลยครับอ๋อนี่ท่ายอดเพชรอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ครับครับ ถ้าเออนี่เขาอะไรนี่เลยว่าไป
อืมอืมอืมตอนนี้เด็กมาต่อยมวยเยอะขึ้นไหม
เยอะเลยครับตั้งแต่ยอดเพชรต่อยมวยรอบนี่แหละเพราะยอดเพชรนี่แหละครับ
อืมอย่างนั้นเลยเหรอครับ
ครับ
อ๋อครูจากวันที่เห็นเพชรตอนป สี่ จนมาถึงตอนนี้เคยคิดไหมครับว่าจะมาถึงขนาดนี้
ยังไม่เคยคิดเลยครับ
เหรอครับไม่เคยคิดเลย
ไม่คิดเลยว่าจะมาถึงขนาดนี้ครับ
เหรออันนี้เป็นความหวังของคนในหมู่บ้านเลยไหม
ความหวังทั้งอำเภอเลยนะครับ
ทั้งอำเภอเลยครับเออ
ทั้ง ครับ รู้สึกดีใจภูมิใจมากเลยที่ทำได้มาขนาดนี้
อืม อืม พี่เพชรสอนอะไรบ้าง
ทุกอย่างครับเตะเข่าศอก
อะไรบ้างครับ อืมเก่งไหมพี่เพชร
เก่งครับ
เก่งเหรอรู้ได้ไงว่าเก่งอ่ะ
ก็เห็นเขาต่อยครับ
เหรอเห็นที่ไหน
เห็นที่บ้านครับดู
เห็นที่บ้าน
มวยครับ
แล้วนี่ที่เรามาต่อยมวยเพราะใครเนี่ย
เพราะพี่เพชรครับ
เพราะพี่เพชรเลยเหรอ
ครับ
ทำไมอ่ะ
อยากเก่งแบบพี่เพชรเพราะว่าอยากมีอาชีพเลี้ยงพ่อแม่ครับ
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับ
อยากเป็นนักมวยแบบพี่เพชรไหม
อยากครับ
ทำไมครับ
เขาเก่งครับ
ได้ดูพี่เพชรต่อยบ้างไหมเนี่ย
ได้ครับ
ดูป่ะ
ดูครับ
เก่งไหม
เก่งครับ
อยากเป็นแบบพี่เพชรไหม
อยากครับ
รอบแชมป์นี่ใครจะเป็นแชมป์
พี่เพชรครับ
พี่เพชรเลยเหรอโอ้โห
ครับ
มั่นใจ
ครับ
ส่วนชนะมาร พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนะครับคู่ต่อสู้ที่จะต้องเจอกับยอดเพชรแปงกองปราบนะครับหลังจากการชกไฟที่ผ่านมานี่ค่ายต้นสังกัดก็ปล่อยตัวให้เขากลับบ้านนะครับนอกจากที่ชนะมารจะกลับมาเรียนหนังสือก็นำเงินรายได้ที่ได้จากการชกมาต่อเติมความฝันของเขากับพ่อนะครับนั่นก็คือการสร้างค่ายมวยเป็นของตัวเองซึ่งกลับมารอบนี้นะครับค่ายมวยก็ดูจะเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมานะครับ
คือเที่ยวนี้น่าจะเสร็จคือพื้นแล้วก็ฉาบค่อยๆทำไปครับทีละหมื่นสองหมื่นอย่างนี้ถ้าอย่างนี้ก็ตกไปทั้งค่าช่างค่าอะไรก็ก็สามหมื่นสามหมื่นไฟนี่ก็น่าจะจะหยุดที่แค่นี้ก่อนเพราะว่า ก็ต้องรอลุ้นอีกไฟหน้า ไฟหน้ามาก็มุง มุงตัวนั้นแล้วก็พื้นตัวนี้อีกหมื่นห้าหมื่นหก ก็ต่อยได้เลยซ้อมได้เลย ผมก็ดีใจนะครับในวัยของเขาเนาะเขาทำได้ขนาดนี้ก็ดีใจนะทุกวันนี้เขาก็ ก็เลี้ยงแทบเลี้ยงครอบครัวนะผมต้องการทำให้เขาเอออย่างน้อยก็เขาก็ภูมิใจนะเขาเห็นแต่ละครั้งจะเสร็จผมยังภูมิใจเลย ความใฝ่ฝันของเขาไง ความจุดสูงสุดของเขาคือมีค่ายมีอุปกรณ์ ถ้าผมถ้าทำมาอีกต่อต่อ ใหญ่เลย มาตรฐานเลยดูก็ภูมิใจก็ดีใจนะที่ทำให้พ่อแม่ได้อยู่ให้ครอบครัวได้อยู่ มีมีกินมีใช้ก็เพราะเพราะมวยแหละครับก็เพราะบอลแหละ
อะไรทำให้เรายังยังซ้อมขยันซ้อมอยู่แบบนี้คะ
ก็อยากชนะครับ แต่ละไฟก็ต้องทำ ถ้าไม่ซ้อมก็ไม่รู้จะเอาแรงที่ไหนไปสู้เขา ก็อย่างนี้ทุกไฟนะครับ กลับมาก็ต้องวอร์ม พักประมาณ สามสี่ วันก็ไม่เจ็บแล้วก็ ก็วอร์มก็ซ้อมต่อเลย ซ้อมจากบ้านเตรียมตัวไปก่อน ต้องไปซ้อมที่ค่าย ถ้าไม่เตรียมตัวก่อนแล้วมันไม่ไหวอ่ะ
แล้วไฟต์ต่อไปเราเจอกับใครคะ
ไฟต่อไปชกยอดเพชรแปงกองปราบ จะเข้าชิงได้ไม่ได้ก็อยู่ที่ไฟนี้ครับ ต้องทำให้ชนะให้ได้ ถ้าแพ้ก็ชิงที่สามแล้วมันก็ การที่หวังแชมป์ก็จบ แต่เราก็ต้องต้องทำให้ชนะให้เข้าชิงให้ได้ครับ ตอนนี้ก็ ขอแค่ให้มีแรงอย่าอย่าหมดแรงก็พอครับ เรื่องแก้เกมก็ค่อยไปเตรียมมาที่ค่ายกับตอนขึ้นชก
ยิ่งพอมาเข้ารอบสี่คนอย่างนี้แล้วยิ่งกดดันไหม
ก็กดดันครับซ้อมหนักครับครับ
หนักกว่าเดิมมาก
ครับ เพราะว่า
หนักกว่าเดิมยังไงบ้าง
ว่าไฟสำคัญครับเหมือนนัดชิงนะไฟนี้ครับ
อืม อืม
ก็ต้องเร่งตัวเองขึ้นเยอะครับ
ดาบแปงก็บอกว่าเขาอยากสร้างประวัติศาสตร์
ครับ
เป็นแชมป์สองปีซ้อน
ครับ
กดดันไหม
ก็กดดันนะครับ
อืมแล้วส่งผลต่อฟอร์มการชกเราไหม
ก็ ขึ้นบนเวทีก็ไม่คิดหรอกครับ
อืมใส่แหลก
ครับ
<laughs> พอเข้ามาสี่คนได้ ถือว่า ทางค่ายความหวังของค่ายนี่เริ่มเริ่มชัดขึ้นไหมครับการสร้างประวัติศาสตร์
ก็เริ่ม ก็ก็เริ่มชัดขึ้นนะไม่ไม่กลัวแล้ว ถือว่าอยู่ที่วาสนาเด็กด้วย
วาสนาเด็ก
ไฟต์นี้เป็นไฟต์สำคัญชนะเราเข้าชิงเลย ท้าเราชิงที่สาม ไม่มีการแก้มือแล้ว ชีวิตเขาต้องดีขึ้นถ้าเขาได้แชมป์โอกาสมันก็ไม่ใช่มีมาบ่อยๆ นะคนเราถ้ามีโอกาสแล้วก็ต้องไขว่คว้า นะอย่าให้โอกาสมันมันผ่านพ้นไป เออ เนี่ยเนี่ยไปไปเออ